โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เออจะบอกว่าทุกอย่าง
อ้าวรถดับ
โอ๊ย
เอาไปเดี๋ยวสูไปไฟจะขอกุ้งไปก่อนลงก่อนลงก่อน โอ๊ย ชีวิตอะไรแต่
มันมาขายเกียร์อยู่มันถึงมาขึ้นดอก
ก็ตกเกียร์ไปเลยสิคะ เอาไป
เกียร์ มันโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ย
เปิดเบอร์ ได้ไหม สต็อก อุ้ยอุ้ยอุ้ยสู้เอาคืนได้เอาคืนได้เอาคืนได้ มันแตกมันหัวต้นละจับ
โอ้ เอ้ามันก็เหยียบอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไป โอ๊ย โอ้ยหามึงเลย
เหยียบบ่ได้
รถขายเกียร์ขายอยู่ได้ เยอะ
ก็ขายเหยียบไปอยู่ได้อยู่โทษ
ไม่ได้ไป สวัสดีค่ะวันนี้น้องบองไปนะคะวันนี้กับน้องผึ้งน้อยนะคะพี่น้องค่ะเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะต้องมีแบบ หลากหลาย แขนงในการทำมาหากินนะคะพี่น้องค่ะวันนี้น้องผึ้งกับ กระเทยกับกะหรี่สองตัวแล้วเอานางฟ้า
นางฟ้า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 เป็นนางฟ้าแล้วล่ะ
อุ้ยมือนี่ มีอะไรแปลกใหม่อะไรไม่เข้าตาแบบแปลกใหม่บ้างมีอะไรไหมคะ
อะไรนะ
กีใหม่ค่ะ มันไปยืดผมตาทาวอนพี่น้องฝนตกใส่กับอะไรอุ้ยผมแปลกคืองัวเลี่ยนี่
บอกซื้อมาเป็นอย่างนี้เลย มันโตขอซื้อมาม่าเด้อมันคือมันตก
คืองัวเลี่ยนี่ ได้บอกสิดาพี่น้อง รู้สึกบอกสิดาบอกสิดาแดงนะพี่น้อง
ชอบ
คันนี้ปอปะพักกูกีอยู่คันนี้กูก็เห็นดิ
ผมก็ไม่เห็นไม่เจอคนไม่เห็น
มาหาอยู่หากินพี่น้องครับมื้อนี้ มาหาอัน ผักขี้เหล็กเราจะไปแกงขี้เหล็กเพราะเรามีหนังเค็มนะคะมีหนังเค็มอยู่อุ้ยก็ทำไมผู้ใดแหนเรื่องมันจะของแหนเมื่อกี้เขามีหนังเค็มนะครับพี่น้องเขาจะมาเก็บขี้เหล็กเด้อพี่น้อง
มันมวนเนาะ เก็บผักขี้เหล็กสีใจ
ชุ่มกะหรี่
เขาเปลี่ยนสีแดงเขาสีนางฟ้า ฝนตกมาเหรอผักขี้เหล็กกำลังออกดอกออกยอด
อีหยังสัว เขาทำอะไรกันอ่ะคุณ มันตกดูหลายเนาะ
ขี้เหล็กขี้ใจ
เก็บยอดอ่อนผักขี้เหล็กไปแกงนะทุกคนเพราะจะไปแกงใส่หนังเค็มเพราะเราซื้อหนังเค็มอุ้ยยังเราช่วยเสือเจ้าของเขาซื้อหนังเค็มไว้พี่น้องค่ะเขาจะไปทำ
ว้าย
แกงขี้เหล็ก
ไม่ปวด
ยั่วยั่วนะคะมันอยู่ได้อันได้การรายการสารพัดพิษนะคะพี่น้องค่ะว่ามิตรกระเทยซุ่มงูเหี่ยวเขียวคอกับบอกลัวหนากลัวซ้ำกระเทยแล้วนะคะ ดกแห้งเด้อแต่ว่ามันอยู่สูงข้างนอกพุ่นนะพี่น้องต้นมันใหญ่ต้นขี้เหล็กใหญ่ๆต้นเป็นต้นแบบใหญ่ๆก็มีดี เดี๋ยวมาเนี่ย
นี่คือขึ้นโทษค่ะเราได้
มึงขู่หรือว่าอะไรอีแน่
บอยงงเหยียบอยู่ดี เจ้าก็ว่าของเขา
คนทำบอกคือมูอยู่เมืองนั้น
ไม่แล้ว
เมืองนั้นจะได้มากินอัน แอลกอฮอล์นะมูจะมาดูดลงปลาเขามันจะเทียนเนาะ มุนเบิดก็แลน้ำออกกับบ่ได้อีหามนี่กูมั่งเงือดงอทอดใจ ต่อ เอาได้บอกตอนนั้น
เออเอาแหละ
อีหามเพิ่งห้ามลงบนนี่
พอมันหา
โอเคกี่บอลนี่ฮะ มันก็เหี่ยวระเบิดมันเหี่ยวมันเหี่ยว
ปุ่นที่เขาปุ่นเขาวัดปลาเราใช่ไหม ไปทางวัดปลาคุณสู อาหารทุกคนเขาปลาปะ
ตามแม่ค่ะ
ขึ้นรถนะคะ
เอ๊ะ
ตามมาเด้อเพื่อนละหลีบเพื่อนใจ
อย่าอย่ามาขึ้นอย่ามาขึ้นอย่ามาขึ้น อย่าเป่าอย่าเป่า ข้าก็ทักรถอีห่านี่
อะไร
มันเป็นทางผ่านไปน้อง มันยื่นออกมาข้างนอกแต่เป็นของเฮาได้อยู่ เอาไปตำสิอีปูน้อย ห้ามแบบฟอกห้ามเนี่ย
ยืนมาทางนอกผมไปยืนเนาะ
เออ มาขามหน่อยอีห่ามึงไปตำมัน
เวอร์เวอร์ใช่ไหมแต่บ่มีหอดมาเลยด้วยนี่
เอ๊ะเอ๊ะนั่น
โอ้บักคำหน่อยๆเพื่อนอันนี้เม็ด
ซิมเบิ่งได้เด้อมันบักขามหวานจะบอก
อ้าวประเทศกินของเม็ดใหญ่ซ้ำหัวโดเรมอนด้วยซ้
สมบ่
ำ ประเดี๋ยวต้นตอน
มีสิ ราตอนเนาะ นี่ให้กินแซ่บเนี่ยบักซ้ำนี้กินแซ่บๆล่างเลยครับ ต่ำใส่ตอนประแดกหน่อย
โอ้ย
อีหาง่วมาก
หนักกว่าอยู่เด้ มดดำ
นั่นนั่นดึงออกมานั่น นั่นนั่นปอกข้างใต้น่ะเออ
สมเวอร์
โอ้ยยุ่งกัดยุ่งกัดยุ่งกัด
เห็นกระดังแล้วมันแตก สมกว่า MK อีก
เอาเนี่ยใส่นั่นนะ
หัวเพิ่นขึ้นหลาย สั่นที่รักแล้วเลยเนาะ
เอาบ่ได้หลักเด้อ
จอถ้าได้เขียวบ่ขอจริง
บ่เพิ่นบ่อยู่ไงจะสิขอผู้ใดเนาะ พ่อหลังมันอยู่สูงเฮ้ยป่ะ มันจีคำนักกระเทยดิ ตามจักถั่วกระหลองหน่อยนึง ไปฝ่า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 กูจะไม่เห็น
บริลามาคามเด้อ โว้ย ไปบ้านไหนเรือไปทางสวนใหญ่บอก
ไปทางเก่าเขาก็ได้เขาไปเอาอะไรไปนั่นดอก ชอบ โอ้ยยุ่งกันยุ่งกัน
คล้ายๆพื้นบ้าน
ห่วย
ห้วย หอมดอกผักกระแยงงามฟ้าแรง ห้ามใจไว แอบแอบ
ขอทอนคำถามเรียกว่า
ขโมยไว้ โอ้โหฮัลโหลฮะอายุทำไมคะ อะไรได้เธอ
ไอ้โมเมนทำไม
เสกผักขี้เหล็ก
อาตีโมเมน กันมาอย่าง
มาหาผักขี้เหล็ก
อันนี้ค่ะพักขี้เหล็ก
บ่อุ้ยลงเฟซขนาดเนาะ
แต่ผู้ชายก็สิดีอยู่ เอวเอวเอว
นึกว่ากะติภาษาน้อย
มานะคุณน้อย
นึกว่ากูเป็นได้กะติบ่อีเถ่า
ซอสเซ็กซี่นะ
อีเถ่ากะติ อุ้ยเราในใส่ดีเด้อย่ายนี่เด้อ ก็ได้รุ่นบุกบ้านเนาะ
ขนาดคนแก่ ขนาดคนแก่
กูเถ่าในตำนานเนาะสู่ตั้งแต่เป็นกระเทยหน่อยพุเด
เอาหยอดคือบอกเอาเนี่ยไปเอาหยอดหันดู
เอาเวให้อยู่
งามๆเหมือนเนาะ
เราต้องมีความมั่นใจ
ยุงลายหลายพี่น้องยุงลาย
ตอนรถฝงดงตั้มไม่เจียมเหรอ
จิ้มบอกหอยจิ้มบอกหอยใส่ให้บอกหอยอยู่
อันนี้แม่งทับแม่งใจนะสิปล่อยมันไปให้ทนมันมีหน่อย
มันมีน้อยนะทุกคน
มันเหลือประมาณ400ตัวในโลกนี่แหละปล่อยไปซะ
เออ
ปล่อยมันไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันมีลูกมันใครได้นั่นน่ะ
โยนไปตุ่มมันปะ
ตายจากงูกิน
ไม่ได้โยนลงไปบินไปใส่น้องหนำตายกินค่ะ
เอาไปติดติ๊บขาวนอตะกี้ก็ได้
แต่กินมันหลายไง ตีฉันก็เคยกินเนี่ยมัน
ผมไม่เคยกิน
ดีมันบ่ไปตะกินเนาะ
เป็นยังไงกินเลย
กินเด้อใครมันยังแซ่บ สมัย
มาคันคอนดิ
15 ปีที่แล้ว
เขามากินแมงสดิ้งเข้มๆ
แม่งนี่นะ
สดิ้งสดิ้งแม่งสดิ้ง
อ๋อแม่งสะดิดสะดิ่ง
เฮ้ยแม่งสีสดิ้งยัง
ไปทางไหน
แบบแม่งบินบินอยู่
นี่
สดิ้ง
เมนูแกงแรงนะคะทุกคนนะเดี๋ยวน้องจะไปดังไฟเผา
ดังไฟเผาอย่าง
โอ้ย เผาอันยังก่อนละสูหนังเค็ม จะเห็นได้สัญญาณ จะใส่เกียร์ไห
หูเนาะ
กูลงน้องกูเลยนี่นี่
ลงเด้อตัดคอกับตัดใจเด้อ
เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
โดน
อีนี่นี่อีนี่นี่อีนี่นี่
เฮ้ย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 
เอาอย่า
เอาไปหลายเอาไปดองไง
<laughs>
เอา
เออตะกี้ฉันเคยเก็บไป
นี่
ห่าน
รถ
ห่านเอาลูกหลาน
รถถีบบ้างไร คุณอ่ะ
น้ำก็ไม่ไหลแห้ง
อุ้ยพอถึงอยู่รถมาเหยียบแม่สู
พากัน
เพิ่งมาอธิบายแม่มาเอาอย่างนี้ มาอธิบายไหม
ดอง
มันเจ้าจับบอก
บักเซลคุณตาเขาจะว่าสิมาลัก
โอ้ย
คุณตาบอกคุณเดียวว่าเอาไปดองเลยคุณตาบอกคุณตาดีดีสิเลยพี่น้อง
มัน
อีนี่เนี่ยยูรถมาแม่ให้ง่อยเอานี่
เอาคือน่ะไม่แซ่ดูฟาดมันกูปวดตัว
เสียดายน้ำหล่นลงมาเนาะ
มันลนถึงรถตาเนาะมันโดกคักเนาะ
มันโลนมึงไงหุ่นมันลงมาอัดคอยังว่ามาเศร้าโอ้โห มันอัดคอ
แต่ว่าใส่เบ็ดเนาะตาเนาะพอเนาะมันแบบให้หน้าหน้า
จะมีลูกอยู่บ่
อยู่สนิทอะ
พออูห่าน
ใส่เกียร์ไปเนี่ยใส่เกียร์ไปเนี่ย
พี่ป้องไม่ฉันกินนู่นนี่หนึ่ง
อีนี่ใส่เกียร์ไปเนี่ยต่อ
ตอนมันหล่นมันแสบคือมันดอง
ต้นหนองต้นดำ
ถ่ายอีกฝนตกนี่ว่าได้กินแล้วกูหาไม่ไงกูเบิร์ด สมเวอร์ นวดไม่พึงสมแหละแซ่สมกว่า
อืมแสบเลย มันหล่น
แต่อีเน่ก็อยาก
เอาไอ้เนี่ยอีเนี่ยยังเห็นตาซี
เอาขึ้นเลยสิคะ
จะได้จองมันบ่หักบ่
บ่ขอเด็ดมา
เอามันหักลงหักลงมันยังเอาไง เอาบ่ผ้าเอาผ้ามาให้ห้าเอาบ่
อุ้ยภาษีไรพอตาไปกินแบบ มันจะได้กินโดน
กินจิ๊บจิ๊บนะ
มาล้างทุ่มือเอา
200หน่วย
มาหลักสูเมือง
โอ้ยเอาหน่อยพอดี
โอ้ยขอกินไปแล้วขอกินที่งานเด้อ
มาเอา
บักเซลโดกแห้ง
เอามาดอง
มันใหญ่สุดจำนี่บ่
เอออันรุ่นนี้บ่แถวบ้านอันนั่นผลบ่บ้านพบ
มันใหญ่ไปได้ติดอันนี้
รุ่นตัวนั้นใหญ่อยู่ตัวนั้นตัวนั้นสิใหญ่กว่าตัวนี้
มันมาของไง
ตาจนหัวเรา
บักขามเฮียกับบักแก้วใครอยู่เนาะ
<laughs> สุมานี่ก็เลยไม่ได้กิน
พอเราแล้ว
เอาไปดองเนาะ ตาว่าเอาไปดองนะทุกคน ดองแบบเป็นสีเลิศ
ดองอะไรกินหึงดิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อยู่มันบ่ได้มาดองแต่เขาห่อไปดองอยู่
ฟังผลบอกอันนั้นไง
เขาเจ้าดองมาผักขายอยู่แล้ว
ทางน้องมันเป็น
ฟาด
โดนมันน้อยได้แน่
บรรยากาศดีเวอร์ พระสูพ่อเลยล่ะ
คนผ่านไปผ่านมาคือแบบ
กินตั้งนิดหน่อยเพราะจะกินหลายถ้ากินหลายมันจะขี่เฮีย
นิดหน่อยเนาะแล้วนะ
เอาไว้ในกระตากระเป๋ากระตากูเข้าไปข้างนอก
ขับรถขับรถ
เข้าไปข้างนอกมันจะความ เยอะเบอร์ โอเคดูจังเลย ฮัลโหล มาได้พี่น้องดิ ต้มไปแล้วนะคะนางขี้เล็กขี้เล็กกับต้มไปแล้วต้มไปแล้วสองน้ำนะคะต้มสองน้ำนี้ใส่ ตะไคร้นะคะ หอมพริกนะกระเทียมนิดหน่อยตามชอบนะครับพี่น้องต้มให้มันอันนั้นเลยอันนี้คือต้มปั้นน้ำแล้วนะคะทุกคนขาแล้วแต่ชอบต้มไปเปื่อยๆหรือน้ำข้นๆเลย ปรุงรสนะคะทุกคน ปรุงรสนะคะ ถ้าเราผงชูรสสวยดี เอาผงชูรสไปไหนโอ้ยเดี๋ยว ผงชูรสโอ้ย อีห่าเดี๋ยวเฮ็ดที่แตกแล้วมาปิดฝา นิดนึงพอนะคะผงชูรสนิดเดียว นะคะ ปลาร้าหน่อยก็ใส่แบบใส่น้องเพิ่งใส่ปลาร้าไปแล้วนิดนึงนะคะแอบใส่ไปนิดนึง สำนีกับพ่อเลยพี่น้องไม่ต้องใส่อย่างเยอะความนัวมันมีอยู่แล้ว ตอนนี้เพิ่งแบบแกะหอยอันนี้ใส่ด้วยนะ นี่ หอยเซอรี่นะคะทุกคนค่ะจะได้มีอะไรย่ำ อุ้ยหอมจังเลยหอมมากเลย ต้มไปจนน้ำแข็งเลยเด้อพี่น้องเด้อให้ อันนี้มันเปื่อยนี่ นี่มันเปื่อยเลยนะทุกคนน้องคุณใส่น้ำแล้วนิดนึงก็ต้มจนมันแข็งจนหนังเปื่อยพุ่นละ ค่อยตักเจี๊ยะได้นะคะ นี่ จะซีมก่อนสิแต่บ่น่าจะขมดอกเพราะว่าล่างหลายน้ำแล้วต้มหลายน้ำ ขมนิดนึงพอดีแซ่บ ไม่น่าจะบ่ขมขมสนิทพอดีกินถ้าตัวขมจืดค่ะมันบ่แซ่บดิ รอหนังเค็มอันนี้ตอนหนังเค็ม ปกติใส่หอยจูบจะอร่อยมากนะแต่หนูต้องเพิ่งใส่ เป็นแบบหนังเค็มแล้วก็หอยเชอรี่นะคะมันเหลือในตู้นะคะก็เลยเอามาใส่ ต้มจนว่าน้ำอ้อ คนไปเลยค่ะให้มันเละๆนี่พักมันเปื่อย แต่เราจะไม่ใส่เผ็ดมากนะคะเราจะใส่แบบ ปานกลางกินแบบน่ารักน่ารักนะคะมันจะแหดคอ นะคะ หนังเค็ม หยาบอยู่ <laughs> กูเข้มประสันบักตานว่าแซ่บประสัน
แซ่บเนาะ ไม่
ไม่ใช่เข้มบอก
โอ้ยยาย ไปเบิ่งยายข่อยแหน่อยู่บ้านข่อยว่ามันหอบปลาแดกใส่เบิดหม้อ
ถ้าผู้เฒ่าเขาจะมาตวงตวงเนาะ
เดี๋ยวมันก็ออก เดี๋ยวแต่เวลามัน
ซื่อๆยังสะ
ก็คือจักบาทเดียว30 ปี อ๋อ
มันสังเกตได้อยู่เดะคน เผื่อแผ่บ่เผื่อแผ่ตุ้มหุ่มพี่น้อง
เป็นหยัง
นี่ล่ะให้ต้มขี้เหล็กนี่ล่ะ
เอา เขาประหยัดเนาะ
บ่ให้ต้มขี้เหล็กให้กินโลด
เป็นหยัง
ซุมใดบ่เอาพี่เอาน้องบ่ต้มร้อยน้ำก็บ่เซาขม อีหลี
ให้ต้มสองหนำเลย
อืม คนใดเอาพี่เอาน้องบ่ต้มน้ำเดียวก็เซาขมแล้ว
แม่ฉันบอกจะต้มหลายหนำมันบ่แซ่บแล้วว่ะ ถ้ามันเศร้าขมมันบ่แซ่บขมจักหน่อยนึงแล้วว่ะ
ก็ยังคนอยู่บ้านข่อยพี่น้องกันนะครับ แม่ข่อยจั่งได้เอามาต้มใหม่เนาะแต่ว่ากูต้มหกน้ำไว้แล้วว่าซั่น
แต่ว่าอันขมมันก็ขมขมอยู่ดี
เอาแซ่บบัดนี้ จั่งไปหั้นเถาะ
อยู่อ่ะ
ตักมากินให้มันเป็นกะละเนี่ยนะ ดู
มันสิเบิดได้ตาล
โอ้ย เจ้าเฮ็ดกินบ่แม่นติ
เห็ดซิม
เยี่ยว
ยังไปลงมาได้
โอ้ จะเบิดแล้วอ่ะ
ติทางเอาเบิร์โหลด
เดี๋ยวล่ะ จองเถอะเนาะ
อยู่นะฉันย่อมาไปแล้วพี่อยู่ใส่โคกพี่ แกงเห็ดแกงอีปอนหามาแกงเต็มเป็น
โอ้ยขอแซ่บ อ่ะ
ใส่บักหอยอันหอยหน่อย หอยเสลี่ เลี้ยงไว้
บางเทื่อข่อยก็มักจั่งซี้เดะหนังบ่ต้องแบบเอเละ
บ่มันบ่ได้ยำ
บ่ต้องหยาบคักโอ้บ่ต้องนุ่มบ่ต้องอั่นเปื่อยคักแหม
มันพอดีกินนะ
มันก็ เรือลื่นหล่น
แล้วมาเขาจะใส่หอยขมนะพี่น้องมันสิแซ่บ
มาหนูแกงขี้เหล็ก โอ้บ่กิน
มันบ่กินอย่างกินเล็กดิ
ขมครับ
ว่าอยู่ไหนแล้วเกียงเจ้า
บ่ได้ขมเด้อจะบ่มากินขมขม อืม
โอ้โหครับ จะชื่อยังไง
แกงเห็ด
อืม
มันแข็งบ่
อย่าเด้อ นี่ เต็ม
เออ นี่โอ้ยแม่งแข็งกัดคอ
คิ้วสันนะบัน
นี่อันนี้หน่อยนะ
อืม นี่ไอ้
หนังพูนๆเนาะมีแต่หนังเบิ่งเข่าอันส่วนตาเขาในหมอเข่า
อืม
อืม นี่โซเล
อย่าง
พวกโซเล
อะไร
มาเด้อ กลิ่นให้ทาน
เฮ็ดเจียมบ่ไปเห็นบ่
บัว
เราบอก นักมวยเหรอ
ที่ออกได้ไหมฉันกูเกิดแล้ว
เอาน้ำมันกูโพสต์นี่
เฮ็ดหยังก็แซ่บมันจ้ะเนาะ
นัว
<laughs> ว่าเป็นแม่ข่อยเว้ย
พี่ฉันมักหอยอันนี้ไหม
เรื่องโพสต์ที่ไหนหนูไม่วางที่นั่น
เฮ็ดให้กินแซ่บนี่แปลว่าติดแม่
เลขมันสิบ่ถือ
แต่พระเห็ด
เดี๋ยวละ ฟังของมึงเลยวะ
ไปแล้วพี่น้องจะกินเขากัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดติดตามเพื่อนด้วยนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะลงคลิปไปดูทุกวันเลยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ